สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำค่ะ เอาง่ายๆคือฝ้านะคะ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วนะคะทำให้เราแบบขาดความมั่นใจสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ฝ้านะคะเขาเกิดจากการที่เซลล์เม็ดสีใต้ชั้นผิวหนังอะค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในนามเม็ดสีเมลานินนะคะ เขาเกิดการทำงานผิดปกติค่ะ โดยมักจะขึ้นเป็นวงเล็กๆสีน้ำตาลก่อนนะคะ แล้วถ้าไม่หาทางหยุดฝ้าหรือว่าป้องกันนะคะ เขาก็จะค่อยๆขยายขึ้นขยายขึ้นเป็นปื้นแล้วก็ฝังลึกลงไปในเซลล์ผิวเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณโหนกแก้มตรงนี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยกลางคนอายุประมาณ สามสิบสี่สิบ อันนี้คือแบบฝ้าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าผู้หญิงอะค่ะมีโอกาสเป็นฝ้าได้มากกว่าผู้ชายถึง เก้า เท่าเลยทีเดียวค่ะ และเจ้าสาเหตุของการเกิดฝ้าเลยนะคะ ตัวดีเลยนะคะ ก็คือแสงแดดนั่นเองค่ะ แสงแดดนะคะคือสาเหตุหลักๆเลยค่ะ ที่ทำให้ผิวของเรานะคะเกิดฝ้าขึ้นมา เพราะว่าแสงแดดนะคะ เขาจะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสค่ะ ให้ผลิตเม็ดสีเมลานินขึ้นมานะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะทำหน้าที่กรองรังสี ยู วี เมื่อผิวได้รับแสงแดดมากขึ้นนะคะ เม็ดสีเมลานินนะคะ ก็จะถูกผลิตออกมามากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ก็เลยเกิดฝ้าขึ้นมาบนผิวหน้าของเราค่ะ และวิธีการป้องกันการเกิดฝ้าแบบเบสิกเลยนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงแสงแดดค่ะ ยิ่งแดดจัดๆนะคะ ก็ต้องแบบหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เวลาจะออกจากบ้านนะคะ ก็ต้องทากันแดดให้เรียบร้อยนะคะ ออกไปไหนก็ต้องพกกันแดดไว้เลยค่ะ หรือไม่นะคะ ก็ใช้ร่มนะคะ ที่แบบว่าสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้นะคะ สวมหมวกสวมผ้าคลุมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้แบบแดดนะคะส่องโดนหน้าเราเต็มๆค่ะ และการเลือกใช้ครีมกันแดดนะคะ เราต้องใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ พี เอ อย่างน้อยนะคะ บวกบวกขึ้นไปค่ะ เพื่อป้องกันรังสี ยู วี เอ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทาก่อนออกแดด สามสิบ นาทีด้วยนะคะ และสำหรับครีมกันแดดของ Creambuilding นะคะ นักวิจัยนะคะ เขาก็วิจัยออกมาเยอะแยะมากมายหลายสูตรให้ลูกค้าได้เลือกทำแบรนด์เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจทำแบรนด์ครีมกันแดดนะคะ กิฟมีอีกหนึ่งคลิปค่ะ เดี๋ยวกิฟจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ นอกจากจะต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วนะคะ เรายังต้องหลีกเลี่ยงยาด้วย เอ๊ะ ยาอะไรนะ ยาที่มีส่วนผสมของฮอร์โมนค่ะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนทำให้เกิดฝ้าได้นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะยาคุมกำเนิดนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ฮอร์โมนของเราเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะทำให้เกิดฝ้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และวิธีป้องกันการเกิดฝ้าอย่างที่สามนะคะ อันนี้คือง่ายมากๆเลยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ พักผ่อนอย่างน้อยเลยนะคะ อย่างน้อยเลยนะคะ ก็คือ เจ็ด ชั่วโมงต่อวันนั่นเองค่ะ ลดแล้วก็เลี่ยงนะคะ ความเครียดต่างๆของเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมหากิจกรรมสนุกๆเพื่อผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างผักผลไม้แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆด้วยนะคะ ต่อวันนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราค่ะ นอกจากจะเลี่ยงฝ้าได้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราสวยแล้วก็สุขภาพดีขึ้นได้ด้วยค่ะ และอีกวิธีหนึ่งในการช่วยเรื่องฝ้านะคะ ที่หลายๆคนนะคะ เลือกจะใช้กันก็คือการเข้าคลินิกไปเลเซอร์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเลเซอร์ด้วยคลื่น ไอ พี แอล นะคะ ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นการยิงคลื่นแสงนะคะ เข้าไปนะคะ บางคนก็จะใช้แบบการฉีดยาเข้าไปในชั้นผิวเพื่อลดรอยดำต่างๆนะคะ ลดรอยฝ้ากระบนผิวหน้านะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลายๆคนเลือกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่มีมาตรฐานนะคะ ก่อนจะทำก็ศึกษาให้ดีด้วยค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ ในการแก้ปัญหาเรื่องฝ้านะคะ หลายคนก็นิยมทายาหรือทาครีมนั่นเองค่ะ อย่างเช่นยาประเภทกรดวิตามิน เอ นะคะ ยากลุ่มทานิซามิกนะคะ หรือครีมที่มีส่วนผสมของกรดผลไม้ ครีม whitening ต่างๆนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยในการรักษาฝ้ากระได้ด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็มี สาม สกินแคร์ค่ะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาฝ้าตัวนี้มาแนะนำทำแบรนด์กันค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Bright Booster Ampoule นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นแอมพูลที่ช่วยลดเลือนฝ้ากับจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะ สารสกัดสำคัญในแอมพูลตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องฝ้ากระตรงนี้นะคะ ก็คือ Ectosome Vitinol นั่นเองค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ เขาจะถูกเก็บอยู่ในแคปซูลที่มีอนุภาคเล็กมากๆเลยค่ะ เรียกว่าไลโปโซมค่ะ ด้วยอนุภาคที่มีขนาดเล็กแบบนี้นะคะ ทำให้สารตัวนี้สามารถเข้ากับผิวหนังได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ ที่เป็นต้นเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ความหมองคล้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งสารสกัด Ectosome Vitinol ตัวนี้นะคะ มีประสิทธิภาพสูงกว่าอาร์บูตินถึง สองหมื่น เท่าเลยค่ะ และก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า glycolic acid นะคะ ถึง หนึ่งพัน เท่าเลยค่ะ และสกินแคร์ตัวที่สองนะคะ ที่อยากแนะนำให้ทำแบรนด์นะคะ ก็คือ B Whitening Serum นั่นเองค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ ได้รับความนิยมในการทำแบรนด์มากๆเลยค่ะ ลูกค้าทำแบรนด์ไปนะคะ แล้วก็กลับมา reorder ซ้ำบ่อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าตัวขายดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นเลยก็ว่าได้นะคะ เขาผสานสารสกัดข้าวโอ๊ตไฮยาลูรอน แล้วก็วิตามิน บี สาม เข้าไว้ด้วยกันค่ะ ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ ที่จะทำให้เกิดฝ้ากระนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะเขายังมีความสามารถในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะ ป้องกันการเกิดริ้วรอย แล้วก็ให้ผิวมีความชุ่มชื้น แล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขายังกระตุ้นการสร้างกรดไขมันอิสระ แล้วก็เซรามายค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวนะคะ ในชั้นหนังแท้ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น มีน้ำมีนวลค่ะ และสกินแคร์ตัวสุดท้ายนะคะ ที่กิฟอยากแนะนำให้ทำแบรนด์นะคะ คือ Excellent Whitening Spot Cream ตัวนี้ค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะได้รับความนิยมมากในคลินิกเสริมความงามต่างๆค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะเขาจะเลือกสูตรนี้ในการทำแบรนด์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมลดเลือนฝ้ากระสูตรเข้มข้นพิเศษไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม อัลฟาอาร์บูติน สารสกัดจากสะเอมเทศ แล้วก็โปรบิวทิลเลซอร์ซินอล ซึ่งสารสกัดเหล่านี้นะคะเขาก็มีสรรพคุณที่จะช่วยลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ โดยการที่ไปยับยั้งเม็ดสีนะคะ เมลานิน แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากการแพ้การระคายเคือง แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้ขาวกระจ่างใส แล้วก็เนียนนุ่มได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือสกินแคร์ทั้งสามตัวนะคะ ที่จะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ จากฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำที่กิฟอยากแนะนำให้ทำแบรนด์กันค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะทำแบรนด์กับ Creambuilding นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ